สวัสดีค่ะทุกคน ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ เสพข่าวกันเยอะเลย ข่าวการสู้รบระหว่างไทยกับเขมร ไอเราจะวางใจไม่เสพก็ไม่ได้ เพราะว่า อ่า อย่าง อย่างบ้านดิฉันเองเนี่ย ก็อยู่ใกล้ชายแดน ถึงจะไม่มากยังไม่ได้เป็นเขตพื้นที่สีแดง แต่ก็เป็นพื้นที่สีเหลือง ก็ต้องมีการเตรียมตัวกันตลอดเวลา เวลาที่เสพข่าวมากๆนะทุกคน คือเราต้องหาเวลาพัก พักด้วยเพื่อเคลียร์พลังงาน เพราะไม่งั้นนะพลังงานของเราจะคุกรุ่นไปด้วยแบบพลังงานที่มัน มันบีบอัด พลังงานที่เป็นพลังงานมวลรวมที่สะสมออกมาของทุกๆคนที่แผ่ออกมา แล้วของตัวเราเองด้วย มันจะบีบอัดอยู่ในตัวเราจนแน่นไปหมด จะรู้สึกบางคนจะรู้สึกแน่น รู้สึกตึง รู้สึกตื้อ ตาพร่า บางคนรู้สึกคลื่นไส้อาเจียน มีอาการคลื่นไส้ มีอาการมวนท้อง มีอาการแบบท้องเสียด้วยบางคน มันเป็นอาการที่แบบ คือพลังงานที่มันล้นน่ะ มันล้นเป็นพลังงานในเชิงลบที่มันล้นมากๆ เราต้องเคลียร์ออกนะคะ ทุกคนหาเวลาสัก ห้านาที สิบนาที ยิ่งช่วงนี้ก็เป็นช่วงสำคัญด้วยของการแบบตั้งแต่วัน คือมันจะเป็นวันที่ที่เราจะต้องอัปเกรดตัวเองอะ เพื่อเป็นวันที่ข้างบนจะส่งพลังมาเยอะมาก เพื่อที่จะให้เราอัปเกรดตัวเอง เชื่อมต่อกับ โอเวอร์โซล ภายในวันที่ แปดทับแปด ที่จะถึงนี้อะ ยิ่งพลังงานลงมาเยอะๆ ทีนี้เราแบบยิ่งมาเจออ่ะเขาเรียกว่าพลังงานที่เรามวลรวมของโลกเราที่สร้างขึ้นมาของ ของพวกเราของตัวเราเองอ่ะ มันจะทำให้เราแบบ ถ้าเคลียร์ออกไม่ได้อ่ะ คือมันเหมือนกับ อ่า ผ้าที่ที่สกปรก แล้วถ้ายังไม่ซักแล้วเอาไปย้อมสีมันก็ไม่สวยอ่ะ มันมันเหมือนแบบนั้น เหมือนกับเราอ่ะเปรียบเสมือนตัวเราเป็นผ้าที่ผ้าขาว แต่ว่าเรามีความแบบเสพข่าวช่วงเนี้ยอ่ะ เหตุการณ์แบบเนี้ย เรื่อง เรื่องการสู้รบเนี่ย จนเราแบบ คือผ้าผืนนั้นมัน มันปนเปื้อนไปหมดแล้ว พอจะเราจะพร้อมที่จะย้อมสีในช่วงนี้ เพื่อจะย้อมสีแต่งแต้มวาดดอกไม้วาดอะไรสวยๆ เพื่อจะรอให้ถึงวันที่ แปดทับแปด เนี่ย ภาพมันก็จะไม่ ภาพมันจะไม่สวย สีมันจะไม่สวย เพราะว่ามันผ้าเรามันเปื้อน มันสกปรก ให้ทุกคนเคลียร์ตัวเอง คือเราเข้าใจนะ แม้แต่ตัว ตัวดิฉันเอง ตัวป้าศรีเองก็ไม่สามารถที่จะไม่เสพข่าวได้ มันต้องเสพอะ แต่เราต้องหาวิธีที่จะเคลียร์ออกนะทุกคน ก็นั่งสมาธิ นั่งสมาธิเคลียร์พลังงานลบ ฟังคลื่นเสียงที่เคลียร์พลังงานลบเยอะแยะ คลื่นเสียงธรรมชาติก็ได้ หรือจะเชื่อมต่อกับธรรมชาติไปหาที่นั่ง ชิลๆสบายๆ นั่งบนพื้นหญ้า นั่งบนพื้นหญ้าก็ไม่ได้เพราะช่วงนี้ฝนตก เออ ต้องหาเก้าอี้สักตัวไปนั่ง เวลาฝนหยุดตกหาเก้าอี้ไปนั่งตรงสนามหญ้า เพื่อเชื่อมต่อกับธรรมชาติ ฟังเสียงนก เสียงลม เสียงฝน เสียง ได้กลิ่นใบไม้ใบหญ้า เพื่อเชื่อมต่อกับธรรมชาติ ให้เวลาตัวเองสักห้านาที ห้านาทีก็ยังดี หายใจสูดลมหายใจเข้าลึกๆ ค่อยๆผ่อนลมหายใจออก ให้จินตนาการว่าแบบพลังงานลบๆ อึนๆ มึนๆ ตึงๆ ที่เรามารับมาแน่นๆเนี่ย ให้ค่อยๆหลุดออกไป เคลียร์ออกไปจากลมหายใจออก ลองทำดูนะทุกคน คือทุกคนต้องช่วยตัวเองในยามนี้ เออ คือ เพราะว่าคนที่ข้ามได้แล้วที่ผ่านได้แล้วอ่ะก็โอเค แต่คนที่อย่างคนที่เป็นเอมพาธเขาจะ เขาจะรู้สึกได้มากๆ สะเทือนใจได้มากๆกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้ว บางครั้งอ่ะเราไม่รู้วิธีที่จะเคลียร์ออก แต่เราจะเก็บกอดมันไว้เรื่อยๆเรื่อยๆ สะสมไว้ ซึ่ง ซึ่งมันไม่ได้ เรา เราจะไม่ไหว เราต้องเป็นแสงสว่างให้ได้ เราอย่าให้แสงเราดับ อย่าให้แสงเราดับมอด เราต้อง แม้แต่เหลือแสงริบหรี่ เราก็ต้องพยายามที่จะเปล่งแสงเราขึ้นมาใหม่ให้ได้นะทุกคน เรา เราต้อง เราต้องมีวิธีอ่ะ หาวิธีอ่ะ อย่า อย่าปล่อยให้ พลังงานลบๆ ความแบบเครียด ความแบบ รันทดหดหู่อ่ะ ความมันหดหัว หดหู่สะเทือนใจมากๆนี่แหละ อย่าให้มันเข้ามาแทรกแซงเราจน จนไม่เหลือพื้นที่ของแสงสว่าง ต้องเคลียร์ ต้องเคลียร์ เคลียร์ได้ทุกคน มีวิธีเคลียร์เยอะแยะเลย อย่าง อย่างที่บอก เอาแค่คุณไปรีแลกซ์ อยู่ตรง ต้นไม้ ใต้ต้นไม้ อยู่ตรงสนามหญ้าสักห้านาที ก็ยังดี แต่ถ้าทำมีเวลาทำ ทำให้ได้บ่อยที่สุดเท่าที่จะทำได้จะดีมากๆ ดื่มน้ำสะอาดก็ได้ อาบน้ำเย็นๆ ให้พระแม่คงคาให้น้ำชะล้าง ชะล้างความที่มันแบบพลังงานสะสมในตัวระหว่างเนี้ยให้ออกไป แล้วก็ให้ออกไป ไป ไปอยู่ใต้ต้นไม้ให้ช่วยให้พระแม่ไกอาของเราช่วยเคลียร์ เคลียร์ เคลียร์ออก เช้าเช้าไปรับแสงอาทิตย์ ถ้าฝนไม่ตก ถ้ามีแสง ให้พลังงานแสงอาทิตย์เคลียร์ออก เคลียร์ออก เคลียร์ออก เคลียร์พลังงานลบออก แล้วก็ส่งไปให้พระแม่ไกอา ให้พระแม่ไกอาช่วยนำไปทิ้งไกลๆ ทุกคนนะทำนะ เป็นห่วง ตัววสีเองก็ โห เสพข่าวแบบเยอะมาก เยอะเพราะว่าบ้านอยู่ในโซนเขตสีเหลืองนั่นแหละ ก็เลย เลยเป็นอันว่าต้องเสพข่าว เพราะว่า ไม่ใช่ว่าเราจะมานั่งสมาธิเรื่องนี้ ถ้าเกิดมันมีสงครามจริงๆ เราก็คงจะต้องย้ายต้องอพยพอ่ะ การ เพราะว่ามัน มัน มันเป็นไปไม่ได้ที่ที่คือเรายังใช้ชีวิตอยู่ในโลกโลกมิติสามอะในในความเป็นจริงกะ อ่ากายเนื้อเราเนี่ยยังอยู่ที่นี่เราก็ต้อง อ่า ทำตาม วิถีของชาวโลกที่ต้องเอาตัวรอดด้วย ก็ต้องดูข่าวดูข่าวด้วยมันก็เลยเป็นพอดูดูแล้วก็วางไม่ได้ก็อินนั่นแหละก็เลยทำให้แบบโอ้โห คือแน่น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 แบบ จะอาเจียนเลยอะคือเยอะมากก็ต้องเคลียร์ตัวเองบ่อยๆบ่อยๆเลยแหละอืมอาบน้ำ สิใช้วิธีอาบน้ำนั่งสมาธิแล้วก็ไปอยู่ใต้ต้นไม้ รับพลังธรรมชาติ ทุกคนลองดูนะเคลียร์ตัวเองนะ ขอให้ทุกคนมีความสุข ไม่ว่าอะไรก็ตามยืนหยัดความเป็นแสงของเราไว้แสงเล็กๆของเรานี่แหละที่จะเป็นพลังงาน แผ่ออกไปสู่ผู้อื่น ไม่ว่าในยามสงครามหรือยามที่มันมีความเกลียดชังคุกรุ่นอยู่ทั่วแผ่นดินก็ตาม แต่เราจะต้องเป็นแสงแห่งความรัก เริ่มต้นจากตัวเราทุกๆคน โอเคไว้เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ